ดูเหมือนว่าเจ้าน่ะ จะพัวพันกับเรื่องอื้อฉาวเสมอเลยนะ ข้าชักจะไม่แน่ใจแล้ว ว่าเจ้าแค่อยู่ผิดที่หรือว่าเป็นคนร้ายกันแน่
ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้
หรือว่าเจ้า ร่วมมือกับเจ้าโจรขโมยม้า ตอบข้ามาสิ คำตอบของเจ้า อาจทำให้เจ้าถูกส่งไปที่ว่าการ
ก็บอกว่าให้ปล่อยไง
ถึงจะดูไม่เหมือนแต่เจ้าคงเป็นผู้ดี ไม่คิดว่าควรระวังกิริยาหน่อยเหรอ หากเจ้าไม่รู้จักระวังและคบหาคนไม่ดีเจ้าจะเป็นคนสกปรกไปด้วย
คนสกปรกเหรอ เจ้าว่าข้าเป็นคนสกปรกงั้นเหรอ
ข้าไม่ได้ว่าเจ้าสกปรกก็แค่บอกว่าเจ้าอาจ
ถูกต้องข้าเป็นคนสกปรก ถ้าเจ้าโยนเหรียญให้ข้ายอมจับมูลได้เลย เป็นผู้ดีระวังกิริยาเหรอมันกินอิ่มท้องไหมล่ะหากข้าทำจะยกหนี้ร้อยในยางให้ข้าหรือไม่
ที่ข้าจะพูดก็คือ
หากไม่ได้กินอะไรมา3 วันเจ้าก็จะทำทุกอย่างเพื่อแลกข้าวถ้าหนูมันจนตรอกแม้แต่เสือมันก็กัด
น่าจะแมวมั้ง
หากเจ้าเกิดในตระกูลที่ดีมีชีวิตที่โชคดีกว่าใคร ก็อย่ามาเที่ยวสั่งสอนผู้อื่นเช่นนี้
ท่านจะปล่อยนางไปหรือขอรับ
ช่างเถอะ หากลดตัวไปยุ่งกับสตรีบ้าคลั่งเช่นนั้น ก็ไม่คุ้มกันหรอกนะ
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิวกดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด Subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ